รับเงินอีกแล้วนะครับผมจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับ Truemoney Wallet นะทำฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ได้รับมาล่าสุดเลยนะครับหนึ่งร้อย บาทนะครับเข้าบัญชี Truemoney Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับเข้าบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงนะครับผมก็ได้รับเงินมาล่าสุดนะครับนี่ หนึ่งร้อย บาทจากแอปหาเงินฟรีบนมือถือนะครับทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับหนึ่งร้อย บาทก็ได้รับจริงนะครับในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับก็อาจจะผ่านมา สอง วันแล้วนะครับแต่เพิ่งจะมาอัปเดตให้เนาะโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังจ่ายเงินจริงอยู่นะครับผมสำหรับแอปนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะสำหรับแอปที่ผมใช้หาเงินฟรีก็คือแอปนี้เลยนะครับ Funflip นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่สามารถทำเงินได้ฟรีและก็ได้จริงโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแอปนะครับจะปักหมุดไว้ให้ตรงช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับสามารถกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการสมัครวิธีการใช้งานแบบละเอียดนะครับจะอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับดูตรงชื่อคลิปนะครับมันจะมีลูกศรชี้ลงนะครับให้เรากดเข้าไปเนี่ยเนื้อหาต่างๆหรือว่ารายละเอียดของงานต่างๆเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับสามารถกดเข้าไปดูกันได้นะส่วนใครที่มีคำถามหรือว่าสงสัยตรงไหนนะครับอยากจะสอบถามผมโดยตรงนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่แฟนเพจนะครับงานฟรี ชาแนล ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับกรุณาแคปรูปนะครับในส่วนของตรงที่เราสงสัยหรือว่าติดขัดอยากจะสอบถามเนี่ยส่งเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็เขียนข้อความเข้ามานะครับผมว่างผมก็จะตอบกลับไปนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการถอนเงินนะครับ สำหรับการถอนเงินนะครับผมก็มี สาม ช่องทางให้เราเลือกนะครับ Truemoney Wallet PayPal ค่าโทรศัพท์นะครับในส่วนของ Wallet นะครับ Truemoney Wallet เนี่ยขั้นต่ำเพียงแค่หนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาททุกวันนะครับสามารถถอนได้เลยนะครับแต่เราจะต้องเชิญเพื่อนหนึ่งคนทุกวันเช่นเดียวกันนะครับสำหรับหนึ่งบาทนะเราไม่สามารถ ไม่เชิญเพื่อนไม่ได้นะครับหนึ่งบาทเนี่ยเราจะต้องเชิญเพื่อนด้วยนะครับสำหรับหนึ่งบาทนะถ้าเราไม่อยากเชิญเพื่อนสักคนเลยนะครับก็แนะนำให้ถอนไปที่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับหนึ่งร้อยขึ้นไปเนี่ยก็คือไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้นะครับผมจะเชิญหรือว่าก็จะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ได้นะสำหรับหนึ่งร้อยนะครับถ้าเรามีคะแนนครบขั้นต่ำอยู่ที่สิบห้าล้านเหรียญนะครับผมแค่นี้นะครับสูงสุดอยู่ที่ สองพัน บาทเลยนะครับ ประวัติการรับเงินนะครับผมก็ผมได้รับมาทั้งหมดสามครั้งและจากแอปนี้นะหนึ่งร้อยบาทนะครับล่าสุดเลยนะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดนะครับนี่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเมื่อวันที่เจ็ดนะครับอันนี้ก็ได้รับมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับผมอ่าตามนี้นะครับ ก็จ่ายเงินจริงนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยรีบเข้าไปเล่นรีบเข้าไปใช้งานนะครับสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะ อยากจะรับคะแนนฟรีนะครับ ก็ให้เรามากดตรงนี้นะครับ ใส่รหัสเชิญนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆใส่รหัสกันด้วยนะครับ ผมใส่ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ จะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้จะใส่ของเพื่อนคนอื่นก็ได้นะครับ ผมไม่ต้องเป็นของผมก็ได้นะ ใส่ของใครก็ได้นะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ผมเป็นการอ่านข่าวนะครับ ผมอ่านข่าวเราจะได้รับคะแนนนะครับ กดมาข่าวใดข่าวหนึ่งก็ได้นะครับ ผมแล้วก็จะดูตรงนี้นะครับ ให้เราทำการเลื่อนแบบนี้นะครับ ผมให้อ่าวงกลมนี้มันมีขีดให้เต็มนะครับอ่าเราเลื่อนได้เลยนะครับ ผมแบบนี้เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ ผมเมื่อเราเลื่อนมาแล้วนะครับ ผมมันก็จะขึ้นกล่องสมบัติแบบนี้นะครับ ให้เรากดเปิดเลยนะครับ เราก็จะได้รับคะแนนมานะครับ ผมคะแนนตรงนี้นะครับ ผมมันจะได้ไม่เท่ากันทุกครั้งเนาะมันจะสุ่มให้เรานะครับ เราก็อ่านข่าวไปเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะลงโพสต์แบบนี้นะครับ ผมเนี่ยโพสต์รูปแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดตรงคำว่าลงประกาศด้านบนขวาตรงนี้กดเข้าไป แล้วก็นำรูปภาพหรือว่าอะไรของเราเนี่ยที่เราอยากจะโพสต์ลงไปในแอปนี้นะครับ ก็โพสต์ได้นะ ถ้าเนื้อหาที่เราโพสต์ไปเนี่ยมีความนิยมนะครับ มีคนดูเยอะนะครับ เราอาจจะได้รับเป็นโบนัสเป็นคะแนนเพิ่มเข้ามาให้เรานะครับ ตรงนี้เขาเขียนไว้ตรงนี้นะด้านบนเห็นไหมนี่ครับ ตรงนี้เลยที่เขาเขียนบอกนะครับเราก็โพสต์ลงไปได้นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูที่สองนะครับมันเขียนคำว่าโพสต์นะครับโพสต์เนี่ยก็เป็นเนื้อหาที่คนเขาเอามาโพสต์กันนะครับนี่ครับเราสามารถมาดูโพสต์ได้นะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์อะไรได้หมดเลย หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะครับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์รูปภาพเขาได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะมาดูที่หัวข้อหรือว่าเมนูการชวนเพื่อนนะครับสำหรับการเชิญหรือว่าแนะนำเพื่อนต่างๆเนี่ยก็คะแนนสูงสุดอยู่ที่ เก้าแสน คะแนนนะครับผมถ้าเราเชิญเพื่อนได้นะครับผมก็ เก้าแสน คะแนนต่อคนเลยนะครับ แต่มันมีกฎของการเชิญเพื่อนอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมครั้งแรกเนี่ยเราได้รับเลยนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ ถ้าเพื่อนดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์หรือว่ากรอกรหัสโค้ดให้เรานะครับสองนะครับผมเพื่อนจะต้องอ่านข่าวอย่างน้อยติดต่อกันนะครับสามวันแล้วก็รับคะแนนอยู่ที่ แปดหมื่น เหรียญนะครับ เราจะได้รับ สามแสน คะแนนนะครับผมสามนะครับผมเพื่อนจะต้องอ่านข่าวนะครับ อย่างน้อยติดต่อกันเจ็ดวัน แล้วก็รับเหรียญคะแนนนะครับ อยู่ที่ สองแสน เหรียญนะครับ ถึงเราจะได้รับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ วิธีการเชิญง่ายๆเลยนะครับ ผมให้เรากดตรงคำว่าคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับ กดเข้าไปนะ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ ผมจะมีข้อความนะครับ ที่ทางแอปเนี่ยเขาใส่ไว้ให้เรานะครับ อธิบายเกี่ยวกับวิธีการใช้งานของแอปนะ ถ้าเราอยากจะ เขียนข้อความเพิ่มเติมเราก็แก้ไขข้อความตรงนี้ได้นะครับ กดคัดลอกไปก่อนนะครับ แล้วก็นำไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ ได้จะเป็น Facebook ไลน์ Twitter Instagram นะครับ หรือว่า TikTok ก็สามารถแชร์ได้นะครับ ถ้าเรามีเทคนิคการทำในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับผมให้เรากดไปที่เสนอนะครับ ในส่วนของเสนอตรงนี้นะครับผมมันก็จะเป็นในส่วนของการเช็คอินรายวันนะครับ แล้วก็ทำภารกิจต่างๆนะครับ ผมแนะนำนะ อันนี้จะง่ายที่สุดนะครับสามอันล่างนะครับจะง่ายมากเชิญเพื่อนนะครับ หมุนวงล้อนะครับ รับโบนัสจากแบบทดสอบนะครับ อันนี้ แปดพัน คะแนนเลยนะ ถือว่าเยอะมาก ส่วนด้านบน สาม อันนี้นะครับ จะเป็นการดาวน์โหลดเกม หรือว่าดาวน์โหลดแอปเข้ามาใช้งานนะครับ อันนี้จะยากมากนะครับสำหรับการทำเนาะ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีในส่วนของการ รับคะแนนทุก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ สามพันสองร้อย คะแนนนะครับ จากการดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอนั่นเองนะครับผม อันนี้สามารถทำได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับผมสำหรับการถอนเงินนะครับ มาที่เมนูฉันนะครับ แล้วก็กดไปที่ถอนเงินตรงนี้นะครับผมการถอนเงินนะครับ ก็เข้าไปถอนได้เมื่อเรามีคะแนนตรงนี้ครบขั้นต่ำแล้วนะครับ หนึ่งร้อย บาท หรือว่า หนึ่ง บาทก็ได้นะครับ แต่ต้องเชิญเพื่อนหนึ่งคนทุกวันนั่นเองนะครับผมสามารถเข้าไปทำได้เลยนะครับ ตรงนี้ทำฟรีไม่ได้ลงทุนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ติดขัดหรือว่าสงสัยตรงไหนอยากจะสอบถามผมนะครับ ก็ inbox เข้ามาถามได้นะครับลิงก์แฟนเพจนะครับ ผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ผมสามารถกดเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมหรือใครอยากจะแชร์หรือว่ามีงานมาแนะนำนะครับ ก็ส่งเข้ามาได้ที่ inbox นะครับ อยากจะให้รีวิวนะครับผมแต่ขอเป็นงานที่ไม่ลงทุน และก็งานที่จ่ายเงินจริงนะครับ ผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ก็กดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ